เหตุให้ได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ภิกขุทั้งหลายเหตุ8ประการปัจจัย8ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว8ประการเป็นอย่างไร คือ 1. ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้อาศัยพระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจรรย์รูปใดรูปหนึ่งผู้ตั้งอยู่ในฐานะครูอันเป็นที่ซึ่งความละอายความเกรงกลัวความรัก และความเคารพของภิกขุนั้นจะตั้งไว้อย่างแรงกล้า ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่หนึ่งย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว 2. ภิกขุนั้นอาศัยพระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจรรย์รูปใดรูปหนึ่งผู้ตั้งอยู่ในฐานะครูจนกระทั่งความละอายความเกรงกลัวความรัก และความเคารพของภิกขุนั้นตั้งขึ้นไว้อย่างแรงกล้าแล้ว เธอนั้นเข้าไปหาแล้วไต่ถามสอบถามตามกาลสมควรว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญภาษิตนี้เป็นอย่างไรเนื้อความแห่งภาษิตนี้เป็นอย่างไร ท่านเหล่านั้นย่อมเปิดเผยข้อที่ยังไม่ได้เปิดเผย ทำให้แจ้งข้อที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง และบรรเทาความสงสัยในธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยหลายประการแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สอง ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว 3. ภิกขุนั้นครั้นฟังธรรมนั้นแล้วย่อมยังความสงบสองอย่าง คือความสงบกายและความสงบจิตให้ถึงพร้อม ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สามย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว 4. ภิกขุนั้นเป็นผู้มีศีลสำรวมระวังในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้มีประมาณน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สี่ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว 5. ภิกขุนั้นเป็นพหูสูตรทรงจำสุตตะสั่งสมสุตตะเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ ซึ่งธรรมทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่ห้าย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว 6. ภิกขุนั้นย่อมปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมเพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรม เป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่6ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว 7. ภิกขุนั้นเข้าสู่ที่ประชุมสงฆ์แล้วไม่พูดเรื่องนอกเรื่องไม่พูดเรื่องไม่เป็นประโยชน์ย่อมแสดงธรรมเองบ้างย่อมเชื้อเชิญผู้อื่นให้แสดงธรรมบ้าง ย่อมไม่ดูหมิ่นการนิ่งอย่างพระอริยเจ้า ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่7ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว 8. เธอพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมในอุปาทานขันธ์ห้าว่ารูปเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นอย่างนี้ ความดับแห่งรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ความดับแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สัญญาเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ความดับแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งสังขารทั้งหลายเป็นอย่างนี้ความดับแห่งสังขารทั้งหลายเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่8ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายนี้แลเหตุ8ประการปัจจัย8ประการย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้เพื่อความงอกงามไพบูลย์เพื่อความเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว